ขอต้อนรับเข้าสู่ Minerva Podcast ค่ะ วันนี้เรามาทำ Podcast ทวินเฟลม ตอนต่อในหัวข้อ Divine Feminine Divine Masculine นะคะ ก็จะมาอธิบายว่าพลังงานเพศหญิงพลังงานเพศชายในการเป็นคู่ทวินเฟลมเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ แล้วก็มีอะไรที่แตกต่างกัน และสุดท้ายแล้วเนี่ยพลังงานเนี่ยมันเกี่ยวกับในเรื่องของเพศสภาพหรือเปล่านะสำหรับทวินเฟลมนะคะ อย่างที่บอกว่าเป็นในเรื่องราวของดวงจิตดวงเดียวกัน ที่แยกกันลงมาเกิดเพื่อทำภารกิจของพระเจ้า เพื่อยกระดับการตื่นรู้ของตนเอง และการตื่นรู้ของจิตสำนึกมวลรวมในโลกใบนี้นะคะ ใครที่เข้ามาฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรกอยากจะให้ลองกลับไปฟังที่ playlist นะคะ ในช่อง Minerva Tarot ไม่ว่าจะเป็น playlist Podcast หรือว่า playlist ทวินเฟลมนะคะ ลองศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับทวินเฟลมก่อนแล้วค่อยมาฟังคลิปนี้อีกทีนึงนะ จะได้ไม่สับสนหรือว่างงงวยในเรื่องของข้อมูลนะคะ เพราะว่านี่เป็นคลิปตอนต่อนะคะ และสำหรับในเรื่องของ Divine Feminine และก็ Divine Masculine นะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นพลังงานของเพศหญิง และก็พลังงานของเพศชาย Divine Feminine ก็คือพลังงานเพศหญิง ความเมตตาความอ่อนโยน ดวงจันทร์ Divine Masculine ก็คือพลังงานเพศชาย ความเป็นหยาง ความแข็งแกร่ง ความมั่นคง ดวงอาทิตย์อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่ง2พลังงานนี้มันเป็นเหมือนความกลมกลืนสอดประสานที่ดำรงอยู่ในธรรมชาติและก็สิ่งมีชีวิตไม่ใช่แค่ในทวินเฟลมนะคะ เราอาจจะเคยได้ยินแค่ในทวินเฟลมแต่ว่าจริงๆแล้วความเป็นหยินหยางเนี่ยมีอยู่ในทุกสรรพสิ่งในสิ่งที่มีชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพลังงานโดยรวมของโลกด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าหากโลกมนุษย์ของเรามีความเป็นหยางหรือว่า Divine Masculine มากจนเกินไปเนี่ย จิตสำนึกมวลรวมก็อาจจะส่งผลให้เกิดความแข่งแย่งชิงดี การเบียดเบียนซึ่งกันและกัน การเอาชนะ การฆ่าฟันเพื่อที่จะได้มาซึ่งความสำเร็จ ความเป็นที่หนึ่งนะคะ และก็มีความเหยียดเพศ เหยียดสีผิว การดูถูกสิ่งต่างๆ ก็ถ้าหากโลกของเรานั้น มีพลังงานความสมดุลตรงนี้ระหว่าง Feminine กับ Masculine ที่ไม่ สมดุลแล้ว แล้วก็อาจจะส่งผลอย่างที่กล่าวมาได้ และสำหรับในพลังงานของแต่ละอย่างนะคะ เราก็จะมาพูดถึงก่อนว่า Divine Feminine กับ Divine Masculine เนี่ย ใน สองพลังงานนี้นะคะจะมีทั้งด้านมืดแล้วก็ด้านสว่างในตัวเอง เป็นพลังงานที่มีความสมดุลก็จะเป็นด้านสว่าง แต่เมื่อขาดความสมดุลก็จะเป็นด้านมืด ซึ่งเราจะมายกตัวอย่างก่อนนะคะว่า ถ้าหากพลังงาน Divine Feminine หรือว่า Masculine เนี่ยอยู่ในด้านเงาหรือว่าด้านที่ไม่สมดุลแล้วจะมีสภาพเป็นเช่นไร พลังของ Divine Feminine ที่ไม่สมดุลหรือว่าพลังของเพศหญิงที่ไม่สมดุลนะคะ ก็จะมีความรู้สึกตกเป็นเหยื่อนะคะ ขึ้นอยู่กับผู้อื่นไม่มีความเป็นตัวของตัวเอง รู้สึกไม่ปลอดภัย การเคลื่อนคล้อยคล้อยตามคนอื่น หรือว่าทำอะไรไปเรื่อยๆเหมือนรถขายโอ่ง แล้วก็ใช้อารมณ์มากจนเกินไปนะคะ ส่วนใน Divine Masculine หรือว่าพลังงานเพศชาย ถ้าหากไม่สมดุลก็จะกลายเป็นผู้ข่มเหงนะคะ การระบายนะคะ อารมณ์ต่างๆ การควบคุม ความก้าวร้าว ความมึนงงทางอารมณ์ หรือแม้กระทั่งความพยายามในการครอบงำ ความโหดเหี้ยมนะคะ การทำในสิ่งที่ไม่เหมาะสม แต่ถ้าหากจะพูดถึงข้อดีหรือว่าในด้านสว่างของพลังงานทั้งสองขั้วนี้ Divine Feminine หรือว่าพลังงานเพศหญิงนั้น จะมีความอ่อนโยน เห็นอกเห็นใจ และก็เปิดใจง่ายกว่านะคะ รวมทั้งมีความหวงแหน มีตรรกะ มีสัญชาตญาณที่ดี มีความเกรงใจ แล้วก็เป็นไปตามธรรมชาติ สามารถที่จะปรับตัวได้ แล้วก็มีความรักให้กับผู้อื่น ส่วนพลังงานเพศชายหรือว่า Divine Masculine นั้น จะเป็นคนที่มีสติ มีความรับผิดชอบ มีความซื่อสัตย์ มีความเมตตา รักอิสระ มีความกล้าหาญ และก็มีปัญญา รวมทั้งมีกลยุทธ์ในการใช้ชีวิตหรือการคิด มีอำนาจและก็พลังงานทางเพศ และอย่างที่กล่าวมาเนี่ย บางทีมันก็เหมือนกับนิสัยของเราก็มีส่วนใดส่วนหนึ่งในความเป็นหยินหยางของ Divine Feminine และก็ Divine Masculine นะคะ แต่ถ้าถามว่า ทวินเฟลม เนี่ยมีความเป็น Divine Feminine กับ Masculine อะไรยังไงในรูปแบบไหน ก็เรียกได้ว่านะคะ เมื่อเราแยกดวงจิตออกเป็น 2 ดวงอย่างที่บอกว่า ทวินเฟลม คือดวงจิตดวงเดียวกัน ที่แยกกันลงมาเกิดเพื่อทำภารกิจนั่นแหละ มันจะมีการแบ่งขั้วนะคะ พลังงานเพศชาย และก็พลังงานเพศหญิง ซึ่งนะคะ ส่วนใหญ่แล้วถ้าหากทวินเฟลมนั้นเป็นเพศสภาพคนละเพศก็คือเพศชายกับเพศหญิงเนี่ย บางทีพลังงานเพศหญิงนั้นจะไปอยู่ในร่างของผู้ชาย และพลังงานเพศชายจะไปอยู่ในร่างของผู้หญิง ทำให้เกิดความกลมกลืนสอดประสานสอดคล้อง และสามารถที่จะกลับมารวมตัวกัน แล้วทำภารกิจได้อย่างสำเร็จนั่นเอง แต่นะคะ Divine Feminine ก็ไม่ได้แปลว่าจะเป็นผู้หญิงเสมอไป เพราะว่าเคยกล่าวไปแล้วว่าทวินเฟลมนั้นบางทีก็เกิดมามีเพศสภาพเดียวกัน ซึ่งเป็นเหมือนกับบททดสอบของพระเจ้านั่นเองนะคะ แต่ส่วนใหญ่คนที่มี Divine Feminine อยู่ภายในจิตวิญญาณนั้น จะเป็นดวงจิตที่มีการตื่นรู้มากกว่า Divine Masculine ซึ่งถ้าจะให้เทียบเป็นอายุก็อาจจะเหมือนกับดวงจิตของ Divine Feminine มีความเป็นโอโซ และก็เข้าใจในเรื่องของจิตวิญญาณ ความรู้สึก Sixth Sense แต่ Divine Masculine นั้นจะมีความเป็นวัยรุ่นอยู่นะคะ อารมณ์แบบว่ายังมีความเลือดร้อน มีความที่มุทะลุดุดันอยู่บ้างนะคะ เพราะงั้นส่วนใหญ่แล้ว Divine Feminine จึงเป็นผู้ที่ตื่นรู้ในเรื่องของการรับรู้ภารกิจทวินเฟลมก่อน Divine Masculine นั่นเอง และสำหรับการปรับสมดุลหยินหยางนะคะสำหรับคนที่มีพลังงานเพศหญิงมาก แล้วต้องการจะให้ตัวเองนั้นมีพลังงานความเป็นเพศชายขึ้นมา เพื่อที่จะปรับสมดุลทางจิตใจมากขึ้น หรือคนที่มีความเป็นผู้ชายที่แข็งแกร่งมากๆ แล้วอยากจะปรับสมดุลความอ่อนโยนในรูปแบบของพลังงานเพศหญิงให้มากขึ้น เพื่อให้เกิดความ balance ในการใช้ชีวิต ก็จะมีวิธีการแนะนำดังนี้นะคะ ถ้าหากคุณต้องการเพิ่มศักยภาพของความเป็น Divine Feminine แล้วก็ การฝึกศิลปะ การฟังด้วยหัวใจ การเป็นห่วงเป็นใยและการเพิ่มความเมตตา การดูแลเอาใจใส่บางสิ่งบางอย่างไม่ว่าจะเป็นคน พืชหรือว่าสัตว์เลี้ยง พยายามฝึกในเรื่องของความรอบคอบ การคำนึงถึงผู้อื่น รวมทั้งการสร้างสรรค์ดนตรีศิลปะประติมากรรม การเต้น การฝึกสมาธิและอื่นๆ พยายามทำความเข้าใจกับอารมณ์ความรู้สึกของคุณให้มากขึ้น ขยายในเรื่องของงานอดิเรกที่คุณสนใจ สิ่งเหล่านี้จะช่วยเพิ่มพลังงานเพศหญิงให้กับคุณ เพื่อให้คุณนั้นมีความรู้สึกอ่อนโยนและมีเมตตามากขึ้น ส่วนคนที่ต้องการจะเพิ่มพลังงานเพศชาย หรือว่าความกล้าหาญให้มากขึ้นสำหรับคนที่รู้สึกว่าคุณอ่อนไหว หรือว่ามีพลังงานของ Divine Feminine มากเกินไปนะคะ ก็สามารถทำได้ด้วยการให้หัดในเรื่องของการกล้าแสดงออกการพูดนะคะ การมีความรับผิดชอบกับสิ่งต่างๆในชีวิต การรับบทบาทหรือตำแหน่งที่ทำให้คุณนั้นรู้สึกว่าคุณมีอำนาจ การพัฒนาความสามารถในการเป็นผู้นำ การอ่านสารคดีแทนการอ่านนิยาย การพึ่งพาตนเองมากกว่าพึ่งพาคนอื่น เรียนรู้ในทักษะของความเป็นชาย การแก้ไขปัญหา หรือว่าบางครั้งก็อาจจะมีงานอดิเรกที่ดูแมนๆหน่อยอย่างพวกการทำหุ่นยนต์ การซ่อมรถยนต์ การไปเรียนเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ การฝึกสมาธิเพื่อรักษาสมดุลทางอารมณ์ และสิ่งเหล่านี้นะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยเพิ่มพลังงานความกล้าหาญของเพศชายให้กับคุณได้บ้างนะคะ และก็สำหรับ Divine Feminine กับ Divine Masculine นี้ เมื่อเกิดการยูเนียนกัน คุณก็จะสามารถที่จะมีความกลมกลืนสอดผสาน และก็เรียกได้ว่านะคะ เนื่องจากทวินเฟลมเป็นดวงจิตดวงเดียวกัน คุณจะมีความชอบหรือว่ามีอะไรบางอย่างที่คล้ายๆกัน แต่ในส่วนที่มันคล้ายมันก็มีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เนื่องจากพลังงานความเป็นหยินหยางตรงนี้ของคุณเนี่ยแหละ ที่มันสร้างความแตกต่างในจุดนั้นอย่างชัดเจนและเวลาที่คุณนั้นได้ร่วมกันเพื่อเริ่มภารกิจของพระเจ้าในการยกระดับจิตสำนึกมวลรวมนั้น การเป็นหยินและหยางของคุณจะสามารถที่จะเข้ามา สอดประสานกลมกลืนในการทำงานช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้เป็นอย่างดี เพราะงั้นการตื่นรู้จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับคุณทั้งคู่ในความสัมพันธ์แบบทวินเฟลมมากๆ เพราะถ้าหากคุณไม่ได้ล้างพลังงานในเรื่องของความเป็นหยินและหยางให้ไปสู่ความสว่าง แต่ยังคงอยู่ในด้านมืดหรือว่าด้านที่เสียสมดุลอยู่แล้วแล้วก็การจะรวมตัวกัน จึงยังเป็นสิ่งที่มีอุปสรรคปัญหาอยู่เสมอนะคะ เพราะงั้น คู่ทวินเฟลมจึงจำเป็นจะต้องหาความ balance และก็สมดุลในตัวตนของตัวเองด้วยเช่นเดียวกัน เพราะถ้าหากคุณนั้นเรียนรู้ที่จะจัดการกับพลังงานของคุณให้มีความสมดุลแล้วแล้วก็อานิสงส์ตรงนี้ก็จะช่วยถ่ายทอดไปยังดวงจิตดวงเดียวกันกับคุณ ที่อยู่ในร่างอีกร่างหนึ่งของอีกฝ่ายเช่นเดียวกันนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือความหมายของ Divine Feminine Divine Masculine ว่าแตกต่างกันยังไง และมีความสัมพันธ์กับทวินเฟลมยังไง หากใครต้องการรับรู้เรื่องราวของทวินเฟลมเพิ่มเติมสามารถติดตามได้ที่ playlist ของ Minerva Tarot นะคะ ไม่ว่าจะเป็น playlist Podcast หรือว่า playlist ทวินเฟลมสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง การกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารักที่พูดคุยแลกเปลี่ยนกันมานะคะ และพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ